ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงครองราชสมบัติ พระองค์ทรงดำริให้ปวงชนชาวสยามได้มีนามสกุลใช้ขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อจะได้รู้ถึงเชื้อสายเทือกเถาเหล่ากอ มีมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าคน ถึงเวลาปลดประจำการ ขึ้นเฝ้ากราบบังคมทูลลา พระองค์ทรงทราบว่ามหาดเล็กทั้งเก้าคนยังไม่มีนามสกุลใช้ จึงพระราชทานนามสกุลศรีสวัสดิ์ให้ได้ใช้ในการสืบไป นับจากนั้นเป็นต้นมา ศรีสวัสดิ์จึงแพร่ขยายไปทั่วทุกหัวเมืองทั่วแผ่นดินไทย จวบจนถึงปัจจุบัน ตระกูลศรีสวัสดิ์จึงมีอยู่ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย สืบเชื้อสายกันมารุ่นต่อรุ่น อีกทั้งมีความสัมพันธ์ เครือข่ายกับอีกหลายตระกูล จึงนับได้ว่าศรีสวัสดิ์เป็นตระกูลใหญ่อีกตระกูลหนึ่ง งานรวมญาติสามัคคีศรีสวัสดิ์ ร่วมใจจัดเพื่อเป็นงานสมานฉันท์ เครือข่ายสายสัมพันธ์
พี่น้องเครือข่ายสายสัมพันธ์ ตระกูลศรีสวัสดิ์ภาคใต้ที่รักและเคารพทุกท่าน การที่เราได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์เป็นการชุมนุมเครือญาติครั้งนี้ เป็นครั้งที่สิบสามแล้ว เหตุที่มีได้ได้มีการจัดงานชุมนุมเครือข่ายสายสัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในอำเภอบานตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็โดยที่ บุคคลที่ใจนามตระกูลศรีสวัสดิ์ด้วยกันนี่ เกิดเรื่องซึ่งคับขันต้องเข็นฆ่ากันขึ้นโรงขึ้นศาลกัน ก็เลยเกิดประกายความคิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี้เราเริ่มมารู้สึกว่าตระกูลศรีสวัสดิ์ ในประเทศไทยนี้ มันน่าจะมีมากกว่าตระกูลอื่นๆที่เราเคยประสบหรือได้ยินได้ฟังมา เพราะฉะนั้นประกายความคิดนี้ก็ได้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาเป็นครั้งแรกก็คือที่ อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดให้มีการชุมนุมเครือข่ายสายสัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ครั้งที่หนึ่งณสถานที่นั้น หลังต่อนั้นก็ขยายผลเป็นครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไปตามลำดับจนถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสามแล้วถึงบรรดาพี่น้องเจ้าอำเภอปีปูนก็มีความรู้สึกสำนึกในความสำคัญของการที่เราจ่ายตระกูลเดียวกันนี้ ได้มีการกำหนดนัดหมายเอาวันที่สาม เมษายนในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงเราตื้อเป็นแนวทางการปฏิบัติว่าทุกปีให้ตื้อเอาวันเสาร์สัปดาห์แรกของเดือนเมษายนเป็นวันที่จะมีการจัดงานชุมนุมเครือข่ายสายชาติสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์ พอจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นตีหน้าภาคภูมิใจว่า บางตระกูลที่เขาจัดมาแล้วนั้นเขาขึ้นจัดขึ้นแล้วก็มีการล่มละลายสลายไปโดยเหตุผลหลายประการ แต่ตระกูลศรีสวัสดิ์ของเรายังดำรงอยู่ได้ยังจัดอยู่ได้จนถึงครั้งที่สิบสามแต่ก็ข้อฝากไว้กับลูกๆหลานๆว่า ทุกๆคนให้ตระหนักในเรื่องความสำคัญของการจัดงานเครือข่ายใต้สัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์นี้ให้สืบทอดไปชั่วกาลนานก็ให้ทุกท่านโชคดีครับ
ขอเพียงเราจับมือ
สวัสดีครับ งานเครือข่ายสายสัมพันธ์ ตระกูลศรีสวัสดิ์ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสามครับ จัดขึ้นที่อำเภอผีปูน จุดประสงค์หลักของงานนี้ที่จัดมาเป็นระยะเวลายาวนานนั้น กุศโลบายหลักๆก็คือเพื่อการได้มาอยู่รวมกันได้มาพบปะพูดคุยกันในระหว่างพี่น้อง ที่อยู่หลากหลายอำเภอหลายหลายจังหวัด เพื่อจะได้มาพบกัน และเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่จะให้ลูกๆหลานๆได้มาพบปะพูดคุยและก็เพื่อจะได้รู้จักสร้างสัมพันธ์ ให้ยาวนานต่อไป
สวัสดี พี่น้องลูกหลาน ของพวกเรา ทั้งหลาย ข้อคว้ากวายให้พวกเรา สามัคคีกันไว้ ดูแล กันอย่าแตกแยกกัน อะไรก็ก็ปรึกษาหารือกันได้ ลูกว่างให้ลูกหลานรุ่นหลังๆ รักและปรองดองกัน ลุงข้อกวักไว้กับทุกๆคนด้วยนะ
เสาแรกของเมษาทุกปีที่เรามีงานเครือข่ายสายสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์ของเราเกิดขึ้น ก็เพื่อให้พี่น้องได้มาพบปะทั้งชั้นได้รู้จักกัน การจัดงานของแต่ละครั้ง เราก็อาศัยพี่น้องเครือข่ายทุกๆใจ ได้มาพบปะแล้วก็ได้นำพี่น้องที่ยังไม่ได้ร่วมงานที่มาร่วมงานกันได้มากว่าที่จะพบปะกันปีละครั้ง ขอบคุณมาก
ค่ะจริงๆแล้วนะคะการจัดงานก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าอยากให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้มาพบปะพูดคุยกันได้รู้จักกันค่ะได้สร้างสัมพันธ์ไมตรีกันค่ะแล้วก็จะได้สืบทอดสายสัมพันธ์ของเราให้ยาวนานยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ขอเพียงเราจับมือกันให้มั่น
วันนี้เราเดินทางมาที่สถานที่เคยจัดงานครั้งแรก สานสัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ งานนี้สัญญาว่า จะไม่มีครั้งสุดท้าย จะมีต่อต่อไปเรื่อยๆและจะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น โดยการสร้างสัมพันธ์ของอนุชนรุ่นหลังรุ่นต่อๆไป ไม่มีวันจบสิ้นครับ
งานรวมญาติสามัคคีศรีสวัสดิ์
การจัดงานชุมนุมใต้ถ้ำพันที่สวัสดิ์ ให้ทุกคนรวมไม้รวมมือ แบ่งงานกันทุก แบ่งภาระรับผิดชอบกัน งานถึงแม้ว่าเป็นงานจะนักใจยากแต่เราก็สามารถจัดลุล่วงไปได้ เห็นความสำคัญของคำว่า ที่สวัสดิ์ และให้รัก ให้สามัคคีกันมีอะไรถ้าตกบกพร่องมีการฮีตาเดอร์ก็คิดแนวคิดปันปลื้อนี้ก็ให้ช่วยกันคิด อยากจะเห็นว่าถ้า ถ้าปั่นที่สวัสดิ์มันมีความเจริญก้าวหน้าและก็ เป็นเกาะเป็นกลุ่มได้โต ตามที่แจ็คเลยก็อยู่กันตัวประเทศ มีเกือบทุก ชุมชนของประเทศไทย อยากจะงานนี้มัน มีความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าและก็เกิดความสามัคคีกัน
เราจับมือกันให้
การจัดงาน กองสกุลนี่มีขึ้นทุกปีให้พี่น้องทุกคนที่ว่าไปเนียน ช่วยกัน อยู่ในงานนี้แหละช่วยกันอยู่ว่าและประชุมด้วยหนึ่งสองรายการไรที่ว่าเราเคยมีเคยเคยทำมานั้นเราก็เคยเราก็ทำโตไปปานนั้นแหละ คือหนึ่ง พิธีพระสองรดน้ำคนเก สามพิธีกรรมของการแสดงเด็กมั่งไรมั่งนี่คือเราจะต้องมีต่อไปนี้เราจะต้องทำให้ดีขึ้นถึงเราจะทำให้สนุกขึ้นตัดสินใจว่าถ้าไปในอันนี้คือชะละเลว่าวันนี้ติดกลางคืนกระชังมันเราต้องไปนุกกันเราต้องไปนับญาติกันเราต้องไปพบปะทั้งชั้นกันในเมื่อเราไปเรียวเราก็ไม่ต้องไปอยู่ในกลุ่มที่ว่าเออถ้าเราไปแต่กระบี่เราไปอยู่ในกระบี่ ไปตรังอ่ะพังงาภูเก็ต อ่าทุราษฎร์คือเราจะไปคละคลาวกันหมดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้ถ้าเปรียบความว่าเจ้าภาพกันข้างหน้า คนน้อยที่ว่าเออรู้สึกว่าโอ้ปีนี้จ้านเต็มที่แล้วบอกเลยหัวหน้าควายแต่ละจุดนี้ก็จะนำทีมไปช่วยเลยไม่ว่ากระบี่ตรังสุราษฎร์พังงาได้ต่อได้ นาคอนได้คือคือปัตตาลุงได้นี่คือ เราสละเลยว่าหัวหน้าในจุดนั้นเราจะต้องเดินซ้าย อ่าเนี่ย พี่น้องคิดว่าถ้าเปรียบความว่าเออตรงนี้เหยียดพูดมาถูกต้องก็ขอให้พี่น้องลงความเห็นด้วยถ้าไม่ถูกต้องก็คือให้พี่น้องพิจารณาด้วยตรงนี้ในวันประชุมก็ควักเขนี้ไว้ให้กับพี่น้องพิจารณาด้วยค่ะ
บ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้มีเรื่องวุ่น ร้ายความรักความอบอุ่นทุกแห่งหน เป็นตัวอย่างโง่เขลาให้เยาวชน แบ่งสีจนร้าวฉานกันทั่วไทย มีสีหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวผูกเกลียวแน่น จะอยู่แคว้นพิกัดจังหวัดไหน เราจะรักสามัคคีตลอดไป ศรีสวัสดิ์นั้นไซเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องศรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ ผมก็เป็นไส้ไส้เลือดของศรีสวัสดิ์คนหนึ่ง นะครับ ก็ยินดีในงานนี้ที่มาพบพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ณวันนี้ผมเห็นว่า ความวุ่นวายของบ้านเมืองอาจจะมี มีที่มีก็คือขาดความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่นี่จะ ขาดไปแล้ว แบ่งซี่แบ่งผักแบ่งพวกแต่ว่าก็ไม่พลื้อครับ ยังมีอยู่ซี่หนึ่ง ที่ไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะแล้วก็เป็นพันนีหนึ่งเดียวมาตลอดและตลอดไปนั้นคือศรีสวัสดิ์ครับเป็นเป็นหนึ่งเดียวครับ ขอบคุณมากครับ